สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆวันนี้ก็ตื่นมาพร้อมนกพร้อมไก่ นกเขาครับผม ของนาเพิ่นเลี้ยงไว้เต็มบ้านเต็มเมืองเลยครับ มีทุกชนิดครับผม มีตัวขายบ่นี่ มีแต่ลูกนกใหม่ หลายครับผมนก นกเขาใหญ่ครับ นี่แต่ตัวงามครับผม นี่หอดไก่ต่อ นกเขาหลายที่สุดครับผมนี่ปล่อยไปน้ำแล้วก็มีนะครับ อันนี้ยังบ่หลายปานใดครับ ปล่อยไปน้ำแล้วก็มี ครับเดี๋ยวผมสิพายางเลาะเบิ่ง ไก่ต่อก็มี โอ้ นก มีทุกหม่องทุกแจครับผมนกเขา โอ้กรงหนึ่ง ประมาณร้อยก็กรงครับ แมนเบิดเลยครับผม ตื่นเช้ามานี่ฟังเสียงนกเสียงไก่ ลองกันเกี่ยวกาวเลยล่ะครับ บรรยากาศบ้านนอกเฮา มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งครับผม ตะวันกำลังขึ้น นกขุมก็มีครับผม นกขุมกับนกต่อด้วยครับ นกขุมมีจักตัวเนาะ สวยครับผม ผู้ใดมักบรรยากาศแบบนี้ พี่ ซ่อนอยู่ข้างบนนี่ก็มีครับ โอ้ย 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 นี่ครับนกขุม นกขุมมีสองตัวครับผม นี่แต่นก มีทั้งนกต่อมีทั้งนกใหม่มีทั้งนกเก่า มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆครับผม นกป่าทั้งนั้นเลย มีแต่ตัวสวยๆ หนาวครับผมมีแต่ตัวงามๆนกเขาใหญ่ครับผมนกต่อเด้อครับ นกต่อ ตัวละสี่ห้าพันเพิ่นก็บ่ขายครับผม ส่วนมากมีแต่นกต่อครับ นกใหม่เพิ่นก็ปล่อยไปหลายตัวแล้ว ตัวใดมันบ่คือมันก็ปล่อยไปครับผม มีทั้งไก่ตี ไก่ต่อก็มี มีหลายสิ่งหลายอย่างครับ บ่ได้มีแต่ข้างล่างเด้อครับผม บนบ้านนั่นก็มีครับ ห้อยกันระยะระยางเลยข้างบนนู่น มีแต่นกต่อเด้อครับผม พี่น้องผู้ใดสนใจก็ลองมาติดต่อเบิ่งเทื่อเพิ่นอยากขาย บ่แพงดอกครับถ้านกต่อก็สี่ห้าพัน ถ้าเป็นนกเก่าแน่ก็หลายบาทครับผมถ้าเป็นนกใหม่ก็บ่แพงปานใดครับ ออกงานทุกตัวครับผม